สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพลอยพาเรียนค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านหนังสือภาษาพาทีกันนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย ภาษาพาทีที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ บทที่ 4 ตามหา นักเรียนนำหนังสือภาษาพาทีขึ้นมา แล้วเปิดไปหน้าที่ 37 ค่ะ หน้าที่ 37 ให้นักเรียนนำนิ้วชี้ ชี้ไว้ที่แถบแผ่นป้ายข้างบนเลยค่ะ เรามาฝึกอ่านพร้อมกันเลยนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ อักษรสูง ขอ ฉอ ถอ ผอ สอ หอ อักษรต่ำ คอ งอ ชอ ทอ ทอ นอ พอ พอ มอ ยอ รอ ลอ วอ อ่านสระ สระโอ อ่านว่าโอ สระไอไม้มลาย อ่านว่าไอ สระไอไม้ม้วน อ่านว่าไอ สระไอไม้มลาย เรียกว่าสระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน เรียกว่าสระไอไม้ม้วน อ่านเลขไทย 1 หอนออึงอหนึ่งไม้เอก 1 2 สองอ 2 3 สอาม 3 4 สออีสีไม้เอก 4 5 หออาหาไม้โท 5 6 หอโอกอ 6 7 จอเอดอ 7 8 ปอแอดอ 8 9 กอเอาเกาไม้โท 9 10 สออิบอ 10 หน้าถัดไปนะคะ หน้าที่ 38 เป็นการอ่านแจกลูกค่ะ มีสระโอ สระไอไม้มลาย และสระไอไม้ม้วน เรามาดูวิธีการอ่านกันค่ะ เริ่มแรกเลยอ่านที่สระโอนะคะ สระโอ อ่านว่าโอ สระไอไม้มลาย อ่านว่าไอ สระไอไม้ม้วน อ่านว่าไอ ต่อไปแถวแรกเป็นแถวของพยัญชนะ เราจะอ่านออกเสียงเลยนะคะ ก กโอโก กไอไก จ จโอโจ จไอใจ จไอใจ ด ดโอโด ดไอได ดไอได ต ตโอโต ตไอไต บ บโอโบ บอไอใบ บอไอใบ ป ปโอโป ปอไอไป อ อโอโอ อไอไอ ขอ ขอโอโข ขอไอไข หอ หอโอโห หอไอไห งอ งอโอโง งอไอไง นอ นอโอโน นอไอไน นอไอไน มอ มอโอโม มอไอไม วันนี้คุณครูก็ขอจบการฝึกอ่านไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะ จะได้อ่านได้เก่งๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ในอ่านสะกดคำ